การส่งสัญญาณกระแสประสาทภายในเซลล์ประสาท ในสภาพปกตินั้น ภายนอกเซลล์ประสาทหรือบริเวณที่เรียกว่า extracellular fluid จะมีประจุเป็นบวกมากกว่าภายในเซลล์ประสาทหรือบริเวณของแอกซอน โดยสภาพที่เป็นบวกนั้น เกิดจากการที่ภายในเซลล์มีโพแทสเซียมไอออนอยู่กับกลุ่มโปรตีนที่มีประจุเป็นลบ ในขณะที่ภายนอกเซลล์จะมีแต่โซเดียมไอออนที่มีประจุเป็นบวก ภายในจึงมีสภาพที่เป็นลบมากกว่า ที่ระดับประมาณลบ70มิลลิโวลต์ การส่งสัญญาณกระแสประสาทจะเริ่มขึ้นเมื่อ มีการกระตุ้นจนถึงระดับ threshold potential คือประมาณลบ55มิลลิโวลต์ โดยระดับนี้จะทำให้โซเดียมเกตเปิดออก และโซเดียมไอออนที่อยู่ภายนอกเซลล์ไหลเข้าสู่ภายในเซลล์ประสาทที่มีความเข้มข้นน้อยกว่า เราจะเรียกขั้นตอนนี้ว่า depolarization โดยหลังจากขั้นนี้จะทำให้ภายในเซลล์ประสาทมีแรงดันเพิ่มขึ้นเป็นบวก 35 มิลลิโวลต์ จะทำให้โซเดียมเกตปิดลง และโพแทสเซียมเกตเปิดออก เพื่อให้โพแทสเซียมไอออนไหลจากภายในเซลล์ประสาทออกนอกเซลล์ประสาทเพื่อปรับความดันให้ลดลง ซึ่งเราเรียกขั้นตอนนี้ว่า repolarization แต่เนื่องจากโพแทสเซียมไอออนนั้นมีขนาดใหญ่ จึงทำให้โพแทสเซียมเกตปิดตัวลงได้ช้า ความดันภายในเซลล์ประสาทจึงต่ำกว่าระดับปกติ จึงเป็นหน้าที่ของโซเดียมโพแทสเซียมปั๊มที่จะคอยปั๊มโพแทสเซียมไอออนจากภายนอกเซลล์กลับเข้าสู่ภายในเซลล์ประสาท และปั๊มโซเดียมไอออนออกไปจากเซลล์ประสาทเพื่อปรับสมดุลให้เข้าสู่ระดับปกติ โดยปั๊มนี้จะทำงานอยู่ตลอดเวลา หากจะเขียนกราฟอธิบายตามที่พูดไปแล้วนั้น จะสามารถเขียนกราฟความสัมพันธ์ระหว่าง time คือเวลา และความต่างศักย์คือ potential ได้ดังนี้ โดยในสภาพปกตินั้น ความต่างศักย์จะอยู่ที่ลบ70มิลลิโวลต์ threshold potential ไปที่ลบ55 depolarize 35มิลลิโวลต์ repolarize กลับลงมาต่ำกว่าลบ70และปั๊มกลับไปสู่สภาพปกติ โดยไอออนต่างๆ ที่อยู่ภายนอกและภายในเซลล์ประสาทนั้น จะมีการเคลื่อนที่ไหลเข้าไหลออก ไหลเข้าไหลออกสลับกันไปเรื่อยๆ เกิดขึ้นทั้งโพแทสเซียมไอออนและโซเดียมไอออน แล้วแต่ว่าที่ใดจะมีความเข้มข้นของไอออนใดมากกว่า ก็จะไหลไปยังที่ที่มีความเข้มข้นของไอออนนั้นน้อยกว่า โดยโพแทสเซียมนั้นจะไหลผ่านช่องที่เรียกว่าโพแทสเซียม leak channel และโซเดียมจะไหลผ่านช่องที่เรียกว่าโซเดียม leak channel เกิดขึ้นตลอดเวลา